สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันโคตรสวย เป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.4 Double Cab นะครับเป็นรุ่น Mid นะ Mid ปี 20 และที่สำคัญคือราคาโคตรดีเลย 599,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆครับและเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 9,000 กว่ากิโล บอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างดีมากๆ และที่สำคัญตามสภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับรถไม่ต้องปรับสภาพสีเลยนะครับ คืออันนี้ยังไม่ได้ขัดเคลือบนะครับ หลังจากขัดเคลือบจะเงามากกว่านี้อีกเลยผมไปดูกันเลยว่าคันนี้มันน่าซื้อยังไงทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้ หน้าเป็นหน้า Rocco แล้วนะเพื่อนนะ เป็นหน้า Rocco นะครับนี่ไฟหน้าแบบหน้าใหม่อย่างเงี้ยสวยๆ projector lens นะครับ ในส่วนของ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ หน้ากระจังสีดำขนาดใหญ่ พร้อมกับขอบหน้ากระจังเป็นสีเทานะครับ สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยไป นี่เพื่อนดูน็อตเดิมๆนะครับ เนี่ย นะครับ ดูเอาเลย เครื่องยนต์เดินแบบนิ่งมากกันเพื่อน นิ่งๆเลยฟิตๆเลย นี่ เล้ามากเพจนะครับ ใสๆแบบนี้เลยที่ตามที่เราเห็นนะครับ นี่เลยนะครับ หัวน็อต สวยงามมากคันนี้เพิ่งเข้ามานะเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญคือราคาแจ้งมาพร้อมเลยนี่ผมชอบมาก เราจะได้ตัดสินใจกันเร็วขึ้นนะเพื่อนนะ อ่ะมาดูส่วนของยางครับ ยางหูดอกยางสวยๆเลย ยางเป็นปี 22 นะโอ้โหดอกยางยังดีอยู่เลย ยาง 22 ครับ 265 60 R 18 นะ ขอบ 18 ลายของโรงงานเลยนะครับกุญแจเป็นกุญแจ รีโมทนะ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะเพื่อนนะเบาะผ้าแบบเนี้ย นะ กุญแจได้มา2ชุดครับครบเลย แล้ว อันนี้คือมีการหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ผู้เช่านะครับเขาน่าจะไม่ชอบเป็นผ้าก็เลยไปหุ้มหนังสีดำมาอย่างนี้สวยงามเลยเพื่อน นี่แต่ว่าที่ผ้าแขนยังเป็น ผ้าใยสังเคราะห์อยู่นะอ่ะ มาดูภายในกันครับ เกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ อ่ะดูเลขไมล์เลย 109,000 กับ 156 กิโลเมตร สวยงามผมขออนุญาตลดเสียงนิดนึง หน้าจอขนาดใหญ่10น่าจะ10 นิ้วนะ เป็น touch screen นะเพื่อนนะอย่างเงี้ย เนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะครับเป็น touch screen นะครับ ก็ในส่วนของพวงมาลัย นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยทรงสามก้านนะสวยๆแบบนี้แหละครับ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมเสียงบลูทูธนะ ฝั่งขวาก็เป็นการตั้งค่าหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้ นะครับ หน้าจอตรงนี้ ในส่วนของ รุ่นนี้ยังไม่มี Cruise Control นะเพื่อนๆนะก็ ใช้แบบนี้เลยอ่ะ เกียร์ automatic อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ เกียร์ออโต้นะครับสวยๆเลยนะครับ เกียร์เอกลักษณ์ของเขาก็คือ เล่นเป็นเกียร์ manual ได้คือ manual mode ก็คือตบเข้าซ้าย หาตัวเองแล้วก็บวกลบได้เลยนะเพื่อนนะ ปุ่ม power ปุ่ม eco ก็คืออันนี้เพิ่มแรงแรงบิด อันนี้เป็นประหยัดน้ำมันเอาง่ายๆนะ โอ้สวยงามครับคันนี้ เพื่อนๆดูเอา งามกริบเลย อ่ะไปดูรอบคันกัน
การเกษตรและ
ในส่วนของคันนี้นะ ผมแจ้งเพื่อนเลยวันนี้วันที่ 23 รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานก็คือ 22 เช้านี้นะครับ ก็คือก่อนเที่ยงราคาออกเลย ผมมารีบมาเลย
มาตรการ
นะครับ
มาตรการต่างๆ
เบาะที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นการหุ้มนะครับ เป็นการหุ้มเนี่ย
จะต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
เบาะเดิมยังอยู่นะ อันนี้คือหุ้มนะครับจะเอาออกก็ได้ถ้าไม่ชอบนะเพื่อนนะ
ว่าและ ต้องมี พื้นที่ตรวจติดตามใกล้ชิด
นี่ โอ้ใครหาอยู่ครับ อย่าพลาดเลยคันนี้599 599,000สวยๆเลย
ความไฟป่าพร้อม
สวยๆเลย นี่ ดู ชัสซีเพื่อนๆดู แห้งๆอย่างเงี้ยครับ น่าใช้ ดอกยางเต็มๆเลยปี 22อ่ะ Prerunner ดู liner ครับเพื่อน นี่ ว้าวมาก สวยๆเลย liner ดู น็อตนะครับ ฝั่งซ้ายและขวาเดิมๆเนี่ยเห็นไหม รอย arc รอย mark ยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆเนี่ยคือรถเกรด A นะครับ ในส่วนของ คันนี้กันชนหลังไม่มีรอยเลยเพื่อน นี่ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ ครบๆเลย สวยงามมากคันนี้ใครหาอยู่นะ ในส่วนของ4ประตูออโต้ สีขาว ว้าวมากคันนี้ อ่ะดูภายใน เอาไปใช้งานต่อได้เลยเพื่อนๆเนี่ยคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยครับ เก็บงานแค่นะครับ เนี่ยถอดเบาะนะครับ ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในให้ นะครับ จบเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อ่ะดูเอกสารไหมครับเพื่อนเนี่ย
สถานการณ์
ปี 20 ครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้า ว้าวมากผมบอกเลยคันนี้
อยู่ในระดับ
ใครหาอยู่ในส่วนของ 4 ประตูออโต้สีขาวนะ ปี 20 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 109,500 กว่ากิโล ราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาท ใครสนใจเบอร์โทรผมอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดๆนะครับ แล้วก็เป็นทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทร ใครอยากได้ข้อมูล ด่วนๆโทรมาได้เลยเบอร์ขึ้นต้นด้วยเบอร์083นะหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ